อะไรเธอเรียกทำไม
นี่เธอหนู F นาทีทองมาเป็นลำโพงบลูทูธสองร้อยบาท
ใช่เปล่า
เออเขาส่งจริงด้วยเนี่ย
มันปลอมเปล่า
เนี่ย ดูดิ
แกดูดิ มันปลอมเปล่า
ไม่ไม่โกงก็เนี่ยที่อยู่อะตรง
อืม ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะด้วยมึงไง
อันนี้อันนี้ใช่นาทีทองสองร้อยทวนส่งฟรี
ใช่เปล่า
เออหนู F นาทีทองทันหนูสั่งมาเป็นสีส้มหรอ
บ้าเปล่า
เนี่ยเจอปัญหาติดต่อนี่นะคะอุ้ยตัวยังใหญ่อ่ะ
ใช่เปล่า ดูดิดูดิ เออ
อุ้ยตัวตัวใหญ่มาก
นี่สองร้อย
สองร้อย
ใช่เปล่า มันมิจฉาชีพเปล่าเปิดมันดังแก๊กเดียว
บ้า
มียี่ห้อยี่ห้ออะไรเปล่า ลองดูก่อนเถอะ
มี ยี่ห้อนี้ค่ะพี่พรีเซนเตอร์จ้า นี
โอ้โห
่
แกะดูของก่อนเฮ้ยมันสวยอะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยสวยอะ
ยังไม่ทันแกะเลย
ก็ดูในรูปนี่ไง
อุ้ยไหนฉันเกิน
เฮ้ย ดีเกิน
อุ้ย
โอ้ยแกะใส่กล่อง
อุ้ยสีส้ม ตอนแรกอยากได้สีน้ำแต่ได้สีส้มมันน่ารัก
ไหนดูดิ เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก ดูดิ หนักด้วยนะเธอ
อืม
นี่เป็นสายลอนเซอร์ มีอะไรให้บ้างอะมีเหมือนมีสาย เหมือนมีสายชาร์จเหมือนมีอะไรให้อะ กันชื้นหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เท่าไหร่นะ
สองร้อยนาทีทองหนูไปเล่นมาหนูแน่นอนละ
เออว่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันอีกคลิปนึงแล้วกัน
ฟุกฟุก เฮ้ยน่ารักว่ะ อุ้ยโคตรดังอ่ะ เดี๋ยวรอ มาแล้ว
เฮ้ยดังดี
ไปไป ชิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเบสแน่นมากเลยอะ
อะไรนะ
เบสแน่นมากเลย
โคตรดัง โคตรดีอ่ะ ไปเฮ้ยเฮ้ย
ราคาเต็มมาเท่าไหร่ รู้ปะ ราคา
ราคาเต็มไม่รู้ต้องไปดูในตะกร้าเขา
น่าจะสามพัน
สองพันกว่าบาทหรือเปล่าไม่รู้ว่าต้องไปดูในตะกร้าเอ้ยตะกร้าดูดูในตะกร้าอันนี้เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ
สองพัน
นี่ใครที่เป็นสายแคมป์ต้องจัดเลยตัวเล็กตัวตัวเล็กจิ๋วน่ารัก ต้องไปดูในตะกร้า Easy and Perfect นะคะทุกคน search ได้เลยภาษาอังกฤษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลำโพงไว้ไลฟ์สดแล้ว <laughs> ดังดีอยู่เนาะ อุ้ยและดีไซน์โคตรหรู นี่เหมาะกับคนคูลๆอย่างเรา
ไว้ไปแคมป์ ไปพอยัง
โอ้โหโฆษณาเข้าแล้ว